สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการรอรถอยู่ ตอนนี้ผมรอรถอยู่กระทรวงการคลังครับ ใกล้ๆกับกระทรวงการคลังถนนพระรามหกเขตพญาไทกรุงเทพครับ ก็มีรถเมล์ผ่านอยู่สามสายนะครับผมก็คือ สี่สิบสี่ หกสิบเจ็ด แล้วก็ห้าสามหก แต่เห็นในแอปของทางเวียบัสจะบอกมียี่สิบเก้าด้วยนะแต่หายากมาก เพราะฉะนั้นถือว่าหลักๆแล้วจะไปอยู่สามสายนะครับก็คือ สี่สิบสี่ แฮปปี้แลนด์ท่าเตียน หกสิบเจ็ด วัดเสมียนนารีเซ็นทรัลพระรามสามแล้วก็ห้าสามหกนะครับผมอ่าซึ่งเมื่อก่อนเขาจะบอกว่ามันจะไปอ้อมน้อยใช่ไหม ไม่รู้ว่าไปอ้อมน้อยเหมือนเดิมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เป็น น่าจะคนละสายเพราะมันมีอ้อมน้อยอ่านั่นห้าสามแปดนะ ห้าสามเจ็ดห้าสามแปดอะไรสักอย่างนี่แหละห้าสามหกเป็นอ่าไปฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับ ใช่ก็คือหมอชิตสองไปฟาร์มจระเข้สมุทรปราการผมน่าจะจำผิดขอโทษทีนะครับหมอชิตสองจะจตุจักรพระรามหก แล้วก็มาพระมงกุฎอนุสาวรีย์ชัยลาดปรารภประตูน้ำแล้วขึ้นทางด่วน ไปบางนาแบริ่งสำโรง อ่าอิมพีเรียลเวิลด์นะครับผมช้างเอราวัณโรงเรียนนายเรือ ปากน้ำใสด้วยแล้วก็ฟาร์มจระเข้นะครับ ส่วน สี่สี่กับหกเจ็ดเนี่ยพอเข้าใจได้เพราะว่าอ่าเห็นอยู่กันบ่อยๆ สี่สี่ จะเป็นอ่าแฮปปี้แลนด์ท่าเตียนใช่ไหมครับวัดโพก็คือท่าเตียนนั่นแหละแฮปปี้แลนด์มาอ่าโรงเรียนบ้านบางกะปิ นะครับผมก็อยู่แถวแถวนวมินทร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หรือไม่อาจจะวิ่งแฮปปี้แลนด์สักสายในเลยก็ได้ล่อออกมาก็เดอะมอลล์เลยนะครับผมแล้วก็มาถนนลาดพร้าวนะครับ จนถึงยูเนียนมอลล์แล้วเข้าอ่าพหลพหลโยธิน นะครับแล้วก็เลี้ยวมาทางอ่า สะพานควายใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวมาทางปฏิพัฒน์ เดี๋ยวถ้าขาดดิปฏิพัฒน์แล้วก็ออกพหลโยธินอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสลับกัน นะครับแล้วก็ วิ่งไปจนถึง อ่า โรงพยาบาลรามานะครับ ใช่ใช่ ไปหลานหลวงใช่ถ้ามันเกิดตรงนั้นที่หลานหลวงคือถ้าทำรถไฟฟ้าสายสีส้มเสร็จ จะตรงไปอ่าการบินไทย ใช่ครับไปออกราชดำเนินจากการบินไทยเก่านะครับออกราชดำเนินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าใช่ประมาณนี้ครับจังหวัดไหนหกสิบเจ็ดครับ วัดเสมียนครับอ่าบองมาเช่ครับประชานิเวศหนึ่ง นะครับผมอ่าประชานุกูลนะครับแล้วเข้าประชาชื่นนะครับแล้วก็ออกทางอ่า สะพานแดงนะครับผมแล้วเลี้ยวมาทางปฏิพัฒน์ นะครับ ก็คือจะผ่านแบบเขตอาหารอะไรอย่างนี้นะครับ มาทาง ถนนพระรามหกนะครับแล้วก็ ออกทางอ่าออกหกเจ็ดนะครับโอเคอ่าออกทางรามาทางโคลิเซียม นะครับ ไปทางพบรักพระรามหนึ่งนะครับบรรทัดทองนะครับ ใช่ครับแล้วก็ไปทางสามย่าน สามย่านมิตรทาวน์ ใช่ไหมครับทางด้านนั้นก็จะเป็นอ่า โรงพยาบาลจุฬา นะครับแล้วก็ ยาวไปถึงสวนลุมพินีนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปทางสาทรใต้นะครับถ้าตอนกลับก็ไปสาทรเหนือ นะครับแล้วเข้าสวนพลูนะครับราชมงคลกรุงเทพ เทคนิคกรุงเทพนะครับแล้วก็นางลิ้นจี่รถบัสพระรามสามเซ็นทรัลพระรามสาม นะครับใช่ก็คือจะวิ่งแบบฉีกมุมเลยจาก โซนเหนือไปโซน กรุงเทพใต้เลยนะครับประมาณนั้น ใช่ใช่ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่หลักๆจะมีอยู่ สามสายนะครับก็คือสี่สิบสี่ หกสิบเจ็ดแล้วก็ห้าสามหกครับ อย่าลืมครับ ถ้ารอรถตรงไหน อาจจะเจอผมก็ได้เพราะผมรอรถอยู่ครับ ตอนนี้รอรถอยู่ที่กระทรวงการคลัง ใช่ครับรถยังไม่มาเลยนะครับไม่รู้จะมาคันไหนจะมาก่อนแล้วจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบด้วยนะครับผมโอเคยังไงก็ ขอให้ใช้รถใช้ถนนกันอย่างปลอดภัยก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ